ค่ะเด็กๆมาเจออาจารย์สุภานะคะในหมวดคณิตศาสตร์ค่ะวันนี้เราจะทำการลบกันนะคะ นักเรียนจำได้แล้วใช่ไหมคะการลบก็คือการนำออกมานะคะการแยกออกไปการแบ่งออกไปนะคะวันนี้เราจะมาลบด้วยอุปกรณ์นะคะและเราก็จะเขียนตัวเลข จากอุปกรณ์ที่เราวางไว้นะคะที่เราลบค่ะ ค่ะเรามาทำการลบกันดูกันเลยนะคะ ค่ะเด็กๆเราก็เอาอุปกรณ์เดิมที่เราเคยทำแล้วนะคะมาทำการลบได้ค่ะวันนี้อาจารย์สุภาก็มีฝาขวดน้ำนะคะมีเต่านะคะแล้วก็มีหมูค่ะเรามาทำการลบกันเลยนะคะ เราเอาหมูออกมาก่อนนะคะ อาจารย์สุภาก็จะมีหมู1ตัว2ตัว3ตัว4ตัว5ตัว6ตัว6ตัวพอนะคะอาจารย์สุภามีหมูกี่ตัวคะ6ตัวค่ะเราก็ใส่เลข6นะคะ เราจะลองเขียนไว้ตรงนี้เลยนะคะมีหมูอยู่6ตัว อาจารย์สุภาก็เอาออกไปถ้าเอาออกไปมากขึ้นหรือน้อยลงคะน้อยลงเราก็ทำวิธีลบนะคะมีหมูอยู่6ตัวเอาออกไปสัก กี่ตัวดีคะ2ตัวได้ค่ะลบ2 1 2 6ลบ2เท่ากับ เท่ากับแล้วนะเรามีหมูอยู่6ตัวเอาออกไป2ตัวเท่ากับเท่าไหร่คะที่เหลือ1 2 3 4เพราะฉะนั้น6ลบ2เท่ากับ4ถูกต้องเลยค่ะ6ลบ2เท่ากับ4เห็นไหมคะ เราเสร็จไปแล้ว1ข้อนะคะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวปลิว6ลบ2เท่ากับ4ต่อไปอาจารย์สุภาก็จะมีเต่าค่ะ เต่า1ตัว เต่า2ตัว เต่า3ตัว เต่า4ตัว เต่า5ตัว เต่า6ตัว เต่า7ตัว เต่า8ตัวค่ะ อาจารย์สุภามีเต่ากี่ตัวคะ8ตัวนะคะเราก็จะเขียนโจทย์นะคะเขียนโจทย์ว่า8 8อาจารย์มันจะเดินหนีไปเลยเต่าพวกนี้มันไม่อยากอยู่กับที่ เราก็จะมากขึ้นหรือน้อยลงคะน้อยลงเราทำวิธีลบ เต่าเดินออกไปกี่ตัวคะ1ตัว2ตัว3ตัว4ตัว เต่าเดินออกไปกี่ตัวคะ4ตัวเพราะฉะนั้นจะเหลือเต่ากี่ตัวนะ ดูสิเต่าที่เหลือนะคะ อ้าว1 2 3 4โอ้ย8ลบ4เท่ากับ4ค่ะ8ลบ4ก็เท่ากับ4เพราะฉะนั้น เต่า8ตัวเดินหนีไป4ตัวก็จะเหลือเต่า4ตัวถูกต้องเลย ต่อไปเราก็จะมีฝาขวดน้ำเห็นไหมคะ1ฝา2ฝา3ฝา4ฝา5ฝา6ฝา7ฝา8ฝา9ฝา อ้าวให้หมดเลยนะคะ เอามีอีกฝาหนึ่ง10ฝา อาจารย์สุภามีฝาขวดน้ำ10ฝาค่ะ เราก็จะมาตั้งโจทย์ของเราเลยนะคะ เราเขียนว่าเท่าไหร่คะเด็กๆ10ใช่ไหมคะ มีฝาขวดน้ำอยู่10ฝา อาจารย์สุภาก็ ให้เป็นกระโดดไปเล่น1 2 3 4 5 6มันกลิ้งหนีไป6ฝาเลยค่ะมากขึ้นหรือน้อยลงคะ น้อยลงเราทำวิธีลบ10ลบ6เท่ากับ 10ลบ6เท่ากับเท่าไหร่คะ เราลองมานับฝาที่เหลือนะคะ1 2 3 4เพราะฉะนั้น10ลบ6เท่ากับ4ค่ะ10ลบ6เท่ากับ4เราก็ใส่เลข4อึ๊บเลข4เหมือนเรือใบ เสร็จแล้วเห็นไหมคะ เราสามารถนับ วัตถุแล้วเราสามารถเขียนเป็นตัวเลขได้ จากวิธีการลบนะคะการลบก็คือการนำออกไปเห็นไหมคะ6ลบ2เท่ากับ4 8ลบ4เท่ากับ4 10ลบ6ก็เท่ากับ4อู้วันนี้4เยอะเลยค่ะเด็กๆ <laughs> เด็กก็ไปทำการลบกันนะคะดูซิวัตถุที่บ้านนักเรียนมีอะไรบ้างแล้วก็เอามาทำการลบกัน การแยกออกไปให้มันเหลือน้อยลงเราเรียกว่าการลบค่ะ ค่ะวัตถุประสงค์ของกิจกรรมนี้ก็เพื่อให้เด็กๆเนี่ยได้รู้จักการลบนะคะจากอุปกรณ์ เด็กๆได้เขียนตัวเลขนะคะ เด็กๆได้รู้จากการลบได้หลายแบบหลายวิธีกันเลยนะคะ เด็กๆรู้ว่าการลบก็คือการนำออกไปนะคะทำให้น้อยลงไปเราเรียกว่าการลบค่ะ มาลบกันเลยนะคะเด็กๆ